ต่อไปอัฏฐสานะครับ อัฏฐะครั้งนั้น อัฏฐสานี่แยกเป็นอัฏฐะกับอัสสะ ทีนี้อัฏฐะไม่ว่าจะเป็นอัฏฐสา อัฏฐนัง อัฏฐเนสัง พวกนี้เนี่ยที่มันมาเข้าอาศัยอยู่กับอัฏฐะเนี่ย เวลามันไปแปลมันไม่ได้อยู่แค่รัศมีใกล้ๆนะครับมันมันแปลเข้าตัวแม้กระทั่งตัวที่รัศมีอยู่ไกลออกไปเป็นแถวๆได้ครับ ไอ้นางตัวเนี้ยนาง อัฏฐสะหรืออัฏฐนังเนี่ยครับ อัฏฐะครั้งนั้นกัมมชวาตาทับศัพท์ไปเลยอันว่ากัมมชวาต อันว่าลมกัมมชวาตก็ได้หรืออันว่ากัมมชวาตก็ได้ คับเพในท้อง ราชาศัพท์ก็ในพระครรภ์ ก็ยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง คับเพในท้องจลิงสุ หวั่นไหวแล้ว สุริยัตถังคมนกาเลในการเป็นที่ถึงซึ่งการตั้งอยู่ไม่ได้แห่งพระอาทิตย์ตะวันตกดิน พอตะวันตกดินปั๊บท้องปั่นป่วนเลยครับ ปั่นป่วนแล้วตลอดทั้งคืนนางก็ไม่ได้หลับด้วยนะครับ พอลมกรรมชวาตปังปั่นป่วน มหาเมโคอันว่ามหาเมฆคัดฉันคัดชันโตคำรามอยู่ สัพพทิสาในทิศทั้งปวงอุตหิตั้งขึ้นแล้วตรงนี้เรายึดการแปลแบบซ้าย ซ้ายตลอดนะครับซ้ายตลอด แปลกระโดดก็ได้ได้ความหมายด้วยไม่ผิดนะครับตรงนี้แต่ว่าผมเอาแบบซ้ายตลอดนะครับ ตรงนี้เป็นประโยคยากนะในประโยคต่อไป สุเขทิตายะมเหสิยาพายิเนี่ย ถือว่าเป็นประโยคยากเลยนะครับ แปลยังไงก็ยากนะครับประโยคนี้ นิทานามะชื่ออันว่าความหลับ นิทรานะครับความหลับ สัพพะรติงตลอดอราตรีทั้งปวง แล้วก็ณอโหสิตรงนี้จะแปลยากมากครับณอโหสิไม่ได้มีแล้วนะณอโหสิ ไม่ได้มีแล้ว เสร็จแล้วนู่นครับท่านไปเอาหน้าเลขในนะครับ ราชมเหสียานะครับขึ้นโอ้โหไปเอาที่เลขในนู่นณอโหสิไม่ได้มีแล้วราชมเหสียาแก่พระราชมเหสี น หรือแก่พระมเหสีของพระราชาก็ได้ ทิตายะ ผู้ตั้งอยู่แล้วผู้ดำรงอยู่แล้วสุเข ในความสุข ผู้ตั้งอยู่แล้วในความสุขต่อไปนะครับมาดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็คืออะละพมาอานายะนะครับอะละพมานายะมันเป็นวิเศษณะของอาคมเหสียา จะต้องแปลตัวนี้ไม่ใช่กิริยาในระหว่างแล้วก็ตัวสุดท้ายทุกขปเรตายะ อะละพมานายะผู้ไม่ได้อยู่ เสร็จแล้วการะนังซึ่งเหตุวจนะมัตตังปีแม้สักว่าคำพูด อยู่คนเดียวนะ เมื่อก่อนนี่แม่จ๊ะแม่จ๋าอย่ากลัวมีคนล้อมหน้าล้อมหลังนี่อาลภมานาผู้ไม่ได้อยู่การนังซึ่งเหตุวจนะมัตตังปีแม้ สักว่าคำ อิติว่า ไอเยข้าแต่แม่เจ้า มาพายิพายิตัวนี้คืออีอัจฉตนีรสอีเป็นอีขึ้นตะวังมานะครับ ตะวังอ่านว่าพระองค์มาพายิอย่าทรงกลัวแล้วอิติดังนี้ แล้วก็ทุกขปเรตายะผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้านะครับทุกขปเรตายะผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าอันนี้เป็นศัพท์เฉพาะของเขาก็แปลยากนะครับตรงนี้ แปลยากครับ อ้าวดูต่อไปความยากยังคงอยู่ครับประโยชน์ลักษณะวิภามานายะปณะรัตติยา รัตติยาครั้นเมื่อราตรีวิ พายมานายะสว่างอยู่ รัตติยาครั้นเมื่อราตรีวิพายมานายะสว่างอยู่ วลาหะโก จะ อันว่า ความไปปราด แห่งก้อนเมฆด้วย คือเมฆมันก็พอสว่างปุ๊บเนี่ย วิภามานายะเนี่ยสว่างสว่างอยู่นะครับ หนึ่งวลาหกก้อนวลาหกคือก้อนเมฆ อันว่าความไปปราดแห่งก้อนเมฆด้วย อรุณุคมนังจะอันว่าการขึ้นไปแห่งอรุณด้วยอันว่าพระอาทิตย์อุทัยนะครับ อันว่าการขึ้นไปแห่งอรุณด้วย เสร็จแล้วตัดสาโยกเทวิยาคพวุฒานังจะ ศัพท์คลอดลูกมีอยู่ศัพท์เดียวครับคือศัพท์นี้แหละเรียกว่าศัพท์คลอดลูก คพวุฒานังจะอันว่าการออกแห่งสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ ตัดสาเทวิยาของพระเทวีนั้นด้วย ถ้าจะตีความหมายว่าอันว่าการคลอด อันว่าการคลอด อันว่าการคลอดเด็ก ของพระเทวีนั้นด้วยก็พอฟังครับ ก็อาจจะไม่ถูกอะ อโหสิได้มีแล้วเอกคเนเอวะเอวะนะครับคเนกับเอวะ ในขณะเดียวกันนั่นเทียว ในขณะเดียวกันนั่นเทียวได้มีแล้วในขณะเดียวกันนั่นเทียวสาเทวีอันว่าพระเทวีนั้น มาดูนะครับ ตอนนี้ยังโดดเดี่ยวอยู่แต่ก็ยังมีอารมณ์สุนทรีตั้งชื่อให้ลูกได้ อุเทโนตินามังอากาสิ ตรงนี้ถือว่าเป็นประโยคแบบนะครับ เป็นประโยคแบบเลยนะครับที่จะต้องแปลแบบนี้ เห็นที่ใดก็ต้องแปลอย่างนี้เขาเรียกว่าประโยคตั้งชื่อ สาเทวีอันว่าพระเทวีนั้นอากาสิได้ทรงกระทำแล้วนะอากาสิได้ทรงกระทำแล้ว ทุกครั้งที่มีนี้มีนามังอากาสินะครับมันจะขึ้นวจนังมาทุกครั้งเช่นเดียวกัน คู่กันไปตลอดไม่มีก็ต้องขึ้นมา อากาสีได้ทรงกระทำแล้ววจนังซึ่งคำอิติว่าอุเทโนอันว่าอุเทน อิติดังนี้ เสร็จแล้วนามังนะครับนามังตัวนี้ต้องแปลว่าให้เป็นนะครับ ให้เป็นชื่อแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้เสียสัมพันธ์ครับอันนี้เสียเสียสองแต้ม ได้กระทำแล้วซึ่งคำว่า อันว่าอุเทนดังนี้นามังให้เป็นชื่อ เป็นชื่อปั๊บพอเป็นชื่อปุ๊บมันมันมันจะต้องเรียกเรียกร้องหาเจ้าของชื่อชื่อของใคร ปุตตสะเลยครับ บุตตสะของบุตรให้เป็นชื่อของบุตรทีนี้ศัพท์ตรงนี้มันเป็นตัวบทเสริมครับเสริมเข้ามาเพื่อให้ความมันชัดเจน ชาตะตาเนี่ยเมื่อกี้เป็นตายะอันนี้เป็นตะตานะครับ ชาตะตาเพราะความที่แห่งบุตรนั้นเป็นผู้ เป็นผู้แล้วก็ละเอาไว้ก่อนเพราะความที่แห่งบุตรนั้นบุตรก็ไม่มีศัพท์แล้วครับเพราะความที่แห่งบุตรนั้นเป็นผู้กเหตวาถือเอาแล้ว เมฆะอุตุงตุงนะครับอุตุงจะ แปลนี่ก็เห็นเป็นยอหญิง เมฆะอุตุงจะ ซึ่งฤดูแห่งเมฆด้วยอรุณคมณะอุตุงจะ ซึ่งฤดูแห่งการขึ้นไปแห่งอรุณด้วย ชาตะเกิดแล้ว ชาตะเนี่ยเกิดแล้วแล้วค่อยมาแปลชาตะที่ติดอยู่กับตาตา เพราะความที่แห่งเด็กนั้นเป็นผู้ถือเอาแล้วซึ่งฤดูแห่งเมฆด้วยซึ่งฤดูแห่งการขึ้นไปแห่งอรุณด้วย เกิดแล้ว อ่านะครับ อันนี้ก็แปลถึงนี้